สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกเพจจือปากทุกท่านเลยนะคะ วันนี้เนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากๆเลย เพราะว่าเอแคลร์โดนท้าค่ะ ว่าให้อยู่กับสีฟ้าหนึ่งวัน <laughs>
Juepak Channel.
จะบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเอแคลร์เนี่ยเป็นคนชอบสีแดงมากๆเลย อย่างเช่นในวันนี้เนี่ยฉากก็เป็นสีแดง เสื้อก็เป็นสีแดง ตอนปีใหม่ที่ผ่านมาซื้อกาน้ำร้อนให้แม่ก็เลือกสีแดง กระเป๋าแฟชั่นใบแรกๆที่ซื้อเนี่ยก็เป็นสีแดงค่ะทุกคน ร่มสีแดง สีแดง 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 <laughs> คือเอแคลร์ไม่สามารถหลุดออกจากสีแดงได้เลยค่ะทุกคน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคน วันนี้นะคะเอแคลร์จะลองเปลี่ยนตัวเองค่ะ โดยการลองขยับไปเป็นสีฟ้าไหม เพราะว่าสีฟ้ามันดูน่ารักค่ะทุกคนค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้นะคะเอแคลร์จะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ เปลี่ยนจากสีแดงที่เราชอบนักชอบหนา จากแบบนี้ ให้เป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะทุกคน แต่ว่าก่อนที่จะออกไปข้างนอกเนี่ย โอ้โห วันนี้แบบ มองไปทางไหนก็มีแต่แดดนะคะ คือไม่กล้าออกไปหน้าเปล่าๆแน่นอนนะคะ ก็เลยจะมาทาครีมกันแดดก่อนไปค่ะ คือจะบอกก่อนนะคะว่ากันแดดมันมีความสำคัญต่อชีวิตของเรามากๆเลย เพราะว่าถ้าเราไม่ทากันแดดเนี่ยบางทีหน้าเราจะแก่ก่อนวัย นอกจากหน้าหมองคล้ำที่มันเห็นได้ชัดแล้วเนี่ย เรื่องแก่ก่อนวัยก็สำคัญนะคะ <laughs> คือวันก่อนเนี่ยไปงานอีเวนต์ของนีเวียมาก็เลยได้กันแดดมาสามตัวใหม่ แต่ว่าเอแคลร์จะมาใช้ตัวนี้ค่ะทุกคนค่ะนีเวียซันค่ะ Triple Protect Acne Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าหลอดสีส้มแล้วมันเกี่ยวอะไรกับสีฟ้านะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีเทคโนโลยีในการป้องกันแสงสีฟ้า ซึ่งอันตรายมากๆเลย นี่ก็จะทาไปก่อน เนื้อเขานะคะจะเป็นเนื้อแบบ โอ้โห จะเรียกว่าเซรั่มก็ยังได้เลย เพราะว่าเนื้อนี่ดูดิ คือมันบางมากๆเลยค่ะ เวลาทาเข้าไปบนหน้านะทุกคนค่ะ ก็จะแบบว่าเหมือนเราทาสกินแคร์อ่ะ คือมันต่างจากกันแดดโดยทั่วไปมากๆเลย ซึ่งคุณสมบัติที่เราจะใช้ครีมกันแดดเนี่ยคุณผู้ชมค่ะ เราคนเป็นสิวเนี่ยมันเลือกยากนะ เพราะหนึ่งเลยคือต้องควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไม่อุดตันผิว เนื้อต้องบาง แล้วก็สามารถแต่งหน้าได้ค่ะทุกคน <laughs> เพราะไปแต่งเราต้องแต่งหน้าปะ ดูสิซึมแล้วนะคะทุกคนไวมาก และอีกหนึ่งคุณสมบัติของการทากันแดดที่นะคะ คือต้องแต่งหน้าติด แต่งหน้าได้ปกติมากๆเลยอ่ะ อืม ดูดิ เนียนกริบมากเลยค่ะ ผิวพร้อมขนาดนี้นะคะทุกคนค่ะ ขออนุญาตไปแต่งหน้าแป๊บหนึ่ง แล้วไปเจอกันที่สถานที่ค่ะ สีฟ้าทั้งเมือง เอาล่ะ ก็เป็นว่านะคะนี่ ก็ complete look สีฟ้ารองเท้า ชุดบล็อกตา แว่น กิฟต์เห็นไหมสีฟ้าทั้งตัว ตอนนี้นะคะ เอแคลร์ก็อยู่ที่ย่านพาหุรัตน์ค่ะ ซึ่งตัวนี้เป็นย่านเก๋มากๆเลย คลองก็สวยอะไรก็ดี วิวก็ดีนะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะคะว่าโซนนี้เขาใช้วัสดุอุปกรณ์กำพงกำแพงพื้น ทุกอย่างเป็นสีฟ้าเยอะมากเลยค่ะ ก็เลยสงสัยว่าเออทำไมคนที่นี่เขาชอบสีฟ้ากันจัง อุ๊ย เหมือนเซต เหมือนเซตมอเตอร์ไซค์สองคันขนาบข้างสีฟ้าและบ้านสีฟ้าถังขยะยังเป็นสีฟ้าเลยเฮ้ย เหมือนเซตโลกสีฟ้าตู้ไอศกรีมยังเป็นสีฟ้าเลยอะวงกบประตู สีฟ้าผ้าคลุมเครื่องซักผ้าสีฟ้ามอเตอร์ไซค์สีฟ้า นี่ก็ฟ้าเหมือนเซตเลย รถผลไม้สีฟ้าและชุดสีฟ้าและหมวกสีฟ้าทุกคนคุณพี่ให้ทายว่าหนูชอบสีอะไร <laughs> คุณพี่บอกสีฟ้า เออจะว่าบุญบาปนะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวพอเดินไปเดินมาคนเราใช้สีฟ้าแบบอยู่รอบตัวกันเยอะมากเลยอะหรืออาจเป็นเพราะว่าสีฟ้ามันแบบเป็นสีที่มันดูแล้วมันสบายใจอะสังเกตไหมเวลาคนเรามันเศร้าหรือโศกหรือมีเรื่องเครียดจะไปทะเลเพราะอะไรมันมีผลการวิจัยว่าคนอาจจะชอบไปนั่งดูสีฟ้าของทะเลมันจะให้ความสบายใจของเราเริ่มชอบแล้ว มันเย็นสบาย คุณแม่ ให้ทายว่าหนูชอบสีอะไร
ว้ายหนูใส่สีฟ้าหนูไม่ชอบสีฟ้าเหรอคะ
<laughs> แต่คุณแม่รู้ไหมว่าสีฟ้าที่เราเห็นเนี่ยมันน่ารักมันดูสดใสมันดูเย็นก็จริงแต่มันมีความอันตรายนะคุณแม่เคยรู้จักคำว่าแสงสีฟ้าไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
แสงสีฟ้าเนี่ยคุณแม่มันเป็นแสงที่อยู่รอบตัวเราแต่บางทีเราอาจจะมองไม่เห็นไม่ว่าจะมาจากแสงแดดมาจากหน้าจอโทรศัพท์มือถือที่คุณแม่นอนไถ่ทั้งคืนน่ะหน้าจอ iPad หน้าจอทีวีมีแสงสีฟ้าทั้งหมด
ค่ะตายแล้ว
กลัวจริงไหมเนี่ยคุณแม่แถวนี้เขามีร้านข้าวสีฟ้าไหมคะ
มีค่ะ
ไหนคะ เฮ้ยมีจริงด้วยร้านสีฟ้า เฮ้ยสีฟ้าจริงๆด้วยฮะ ทั้งร้านเลยแต่มันเป็นอาหารอินเดีย กินเป็นไหม คุณผู้ชมกินเป็นไหมคะ กินเป็นไหม ไม่เคยกินอ่ะลองดูแล้วกันนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะเป็นครั้งแรกที่แคได้มีโอกาสได้กินอาหารอินเดียแบบจ๋าๆแบบนี้เลย หุยบรรยากาศตรงนี้คือฟ้าไปหมดเลยค่ะทุกคนในห้างก็ฟ้าเหรอคะสวัสดีค่ะ ฟ้าเหมือนกันเลย ร้านของเรามีอะไรอร่อยบ้างคะในห้าง
ที่นี่จะมีปานีปุรี
ปานิบุรี คืออะไรอะคะ
ที่นี่มีใส่น้ำหวานด้วยน้ำเปรี้ยวด้วยแล้วก็ใส่มันฝรั่งด้วยครับ
อุ้ยน่าน่าทานขอลองทานได้ไหมคะวู้ ปานิปุรี หืม อร่อยอ่ะคือมันจะมีความเป็นกรอบๆแต่ว่าข้างในอ่ะมันเหมือนเป็นมันฝรั่งถูกไหมคะเหมือนกินเฟรนช์ฟรายแบบกรอบเป็นพิเศษแล้วเอามายำให้มันมีความหวานความเปรี้ยวอ่ะหุยอาหารอินเดียกินง่ายมากๆเลยค่ะอร่อยมากแล้วหนูไปนั่งตรงโต๊ะแล้วสั่งเยอะๆเลยดีไหม อุ้ยบรรยากาศอาหาร แปลกใหม่วาวซ่านะ เพราะว่าตรงนี้ไม่เคยทานมาก่อน แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะมาลองทานแบบเปิดใจ มาทีละเมนูเลยดีกว่าทุกคน งั้นขอเริ่มเปิดประเดิมด้วยเมนูที่เราน่าจะคุ้นเคยกันหน่อยในเรื่องของไก่ละกัน ไก่มันจะดูแบบแห้งๆหน่อยนะคะ แบบ เหมือนย่างแบบว่าให้มันกรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องมาลองชิมกันหน่อย คือมันจะเหมือนพวกไก่ย่างวิเชียรไหมหรือว่าไก่ย่างตามห้วยขวางไหม หืมหอมมากอ่ะ เหมือนหอมถ่านอ่ะ ถามว่ามันต่างจากไก่ปกติยังไงนะคะ คือด้วยหน้าตาของมันในข้างนอกมันดูเป็นเหมือนไก่แห้งๆใช่ไหมแต่มันเซอร์ไพรส์ที่ว่าข้างในอ่ะเนื้อมันยังนุ่มอยู่เว้ย ข้างนอกกรอบแต่ข้างในยังนุ่มอยู่อร่อยมากเลยอ่ะ ก็ถือว่าผ่านนะคะ มาต่อกันที่ต่อไป อันนี้อยากกินขอกินก่อนเลยได้ปะเพราะว่าเมนูนี้น่าทานมากเลย เป็นลักษณะเหมือนเสี่ยวหลงเปา มันคือโมโม่นึ่งไส้ไก่ค่ะ โอ้ย อันนี้เหมือนไอ้นี้เลย ซอสพิซซ่า คล้ายๆซอสพิซซ่านะกลิ่นอ่ะ อุ้ยอันนี้อร่อย อยากให้ลองอ่ะ คือแป้งอ่ะจะไม่หนามากเกินไป เพราะว่าหลายๆคนที่กินเมนูแบบนี้ส่วนใหญ่จะไม่ชอบที่แป้งที่มันหนาๆใช่ไหมแต่ว่าอันนี้คือแป้งกำลังดี คือถ้าคุณผู้ชมเห็นความอ้วนของมันอ่ะ ถ้ามันชิ้นเท่าไหนเนี่ย คือไก่เท่านั้นเลย ข้างในอัดแน่นไปด้วยไก่อย่างเดียว อร่อย เอาล่ะ มาเมนูต่อไปบ้าง อันนี้เป็นโมโม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นแบบชีส อืม ว่าก็ว่านะคล้ายอาหารเจมากเลยอะด้วยกลิ่นของแป้ง ด้วยการทอดด้วยน้ำมันอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นเจเจ คุณผู้ชมเห็นไหมตรงฐานแป้งของมันจะมีความหนาหน่อยนะคะจะมีชีสอยู่ด้านบน เวลากินเนี่ย ก็ค่อนข้างจะได้แป้งนะ แป้งเยอะเลยแหละ อากาศวันนี้ร้อนมาก การที่เราแบบว่ามาหาพื้นที่สีฟ้า เพื่อให้ใจเราเย็นลงเนี่ย ช่วยได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แทบไม่มีจริงเลยคุณผู้ชมมันร้อนเหลือเกิน เพราะว่ามองไปเนี่ย แดดจ้าไปหมด เดินไปทางไหนก็คือตัวเราละลายได้เลยอ่ะ แต่วันนี้นะคะเอแคร์โชคดีที่ทากันแดดก่อนออกจากบ้าน ก็เลยมั่นใจที่จะมาเจอแดดแบบนี้ และนี่เลยค่ะ คือเป็น พี อาร์ เซตที่ได้มา คือเล่าอย่างนี้ วันก่อนเอแคร์ไปงานอีเวนต์ออนไลน์มาอีเวนต์หนึ่งของทางนีเวีย ซึ่งก็ได้รับข้อมูลแล้วก็ได้รับเซตนี้มาด้วย นี่เลยค่ะ กับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดนะคะ กับ Nivea Sun Triple Protect ค่ะทุกคน ซึ่งรุ่นนี้นะคะเขาออกมา สาม สูตร สูตรแรกนะคะ เป็นสูตรสีชมพูค่ะ กับ Nivea Sun Triple Protect Extra Radiant and Smooth ค่ะ เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวก สีชมพูตัวนี้นะคะ จะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสค่ะ แล้วสูตรนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันกับสูตรสีเหลืองค่ะ Nivea Sun Triple Protect Anti Wrinkle เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกค่ะ จะช่วยในเรื่องของริ้วรอยค่ะ แต่สูตรที่ เอแคร์ ใช้มาเมื่อเช้านะคะ คือสูตรนี้ค่ะ สูตรสีส้ม Nivea Sun Triple Protect Acne Oil Control เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกค่ะ กันแดดสำหรับคนที่เป็นสิว มีส่วนผสมมาจากเกลือหิมาลายัน และแร่ธาตุป ปดสิบสี่ ชนิด ช่วยลดปัญหาสิวค่ะ แล้วก็ควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์รุ่นนี้นะคะ เนื้อเนี่ยจะมีความบางเบา เวลาใช้เนี่ยจะไม่เหนียว ซึมง่าย เป็นกันแดดที่ใช้ได้ทุกวันเลยค่ะ ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราทากันแดด เพราะว่าเราต้องการจะปกป้องจากรังสี ยู วี เอ ยู วี บี ที่เรารู้สึกว่ามันอันตรายใช่ไหมคะ แต่ตัวนี้เนี่ยไม่พอ เขายังสามารถปกป้องได้ถึงขั้นแสงสีฟ้า รู้ไหมว่าแสงสีฟ้าเนี่ยมันอยู่รอบตัวเราไปทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นจากแสงแดด หรือกระทั่ง อุ้ยพูดแล้วน่ากลัวเหลือเกิน จากหน้าจอโทรศัพท์ อุ้ยนึกภาพดิ แล้วเรานั่งเล่นโทรศัพท์ทุกวันทั้งวันน่ะ อุ้ยเราไม่ชอบสีฟ้าแล้วอ่ะ มีแต่อันตรายอ่ะอย่าอย่าอย่าว่าหวากลัวค่ะ พูดแล้วมันเครียดขอกินต่อละกัน อะไรดีวะ นี่ไก่ละกัน นี่กับเมนูไก่ เดี๋ยวจะขอกินไปด้วยเมาไปด้วยละกัน เมื่อกี้มาพูดถึงแสงสีฟ้า ขออนุญาตเมาส์ต่ออีกนิดนึง เพราะว่ามันน่ากลัวมาก รู้หรือเปล่าว่าแสงสีฟ้าที่ได้จากแสงอาทิตย์เนี่ยอันตรายมากกว่าแสงสีฟ้าที่ได้จากโทรศัพท์เนี่ยถึง หนึ่งหมื่นสามร้อย เท่า ถ้าเอาให้เห็นภาพง่ายๆนะ แสงสีฟ้าจากโทรศัพท์เนี่ยหนึ่งสัปดาห์เท่ากับหนึ่งนาทีของแสงแดด ถ้าเราไปยืนกลางแดดแค่แป๊บเดียวเนี่ยผิวเราเสียได้เลยนะ เพราะว่าไอ้แสงสีฟ้าที่ได้จากแสงอาทิตย์เนี่ยมันเข้าไปทำลายเซลล์ผิวเราได้ลึกกว่ารังสี ยู วี เอ ยู วี บี ที่เราได้ยินมาทั้งชีวิตอีก ซึ่งมันแทรกซึมไปถึงผิวหนังชั้นแท้ ซึ่งเป็นชั้นที่มีคอลลาเจนและก็อิลาสติน ดังนั้นเนี่ยมันจะเข้าไปทำลายชั้นคอลลาเจนและก็อิลาสตินในผิว จึงส่งผลให้ผิวของเราเนี่ยมีความเหี่ยวย่นโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยค่ะโอ้ยพูดแล้วมันเครียด นี่เอาจริงๆนะ สีฟ้าเนี่ยเป็นสีที่มันน่ารัก มันดูเย็นตา มันดูแบบไว้ใจได้ก็จริง แต่กับแสงสีฟ้าเนี่ยไปไว้ใจมันนะมันอันตรายว้ายกลัวสีฟ้า พูดแล้วเครียดกินต่อนี่ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวพาหุรัตน์นะคะ ก็แวะมาทานได้ ที่ร้านมาม่า Restaurant and Sweet ค่ะทุกคน นี่ก็บรรยากาศโอ้โหเด่นขนาดนี้ หาเจอง่ายๆเลย แต่แดดมันร้อนหน่อยนะ ถ้าจะมาก็ใช้นีเวียซันให้มันดีๆล่ะ สูตรไหนก็เอาเท่าที่เหมาะกับสภาพของคุณเอง ทามด้วยล่ะ คุณผู้ชมวันนี้นะคะ เอแคลร์เนี่ย โอ้โห ตะลุยกลางแดดทั้งวันเลย แต่ว่าไม่รู้สึกถึงความแบบแสบหรือว่าอาการคันหน้า เพราะว่าเราใช้นีเวียซันมาก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ในงานอีเวนท์ที่เอแคลร์เคยไปร่วมมาเนี่ย อีกหนึ่งข้อที่อยากจะนำมาอวดกันในวันนี้เลย เขายังมีการทดลองให้เราดู เราจะได้ตอกย้ำความมั่นใจนีเวียซันเข้าไปอีก อันนี้นะคะเป็นตัว test เกี่ยวกับแสงสีฟ้าเลย ตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นที่ไวต่อแสงสีฟ้ามากๆ แล้วอันนี้จะเปรียบเสมือนผิวเรานะ เดี๋ยวทำให้ดูนะ เราก็เลือกกันแดดมา อย่างนี้ ที่เราสูตรที่เรารู้สึกว่าใช้เราชอบ จำลองว่าเหมือนกับว่าเราทาครีมบนผิวแบบนี้นะคะ นี่ จากนั้นนี่แหละ เครื่องนี้แหละ จะเป็นเครื่องที่จำลองแสงสีฟ้าขึ้นมานี่ ถ้าผิวของเราโดนแดด เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ข้างที่มันไม่มีกันแดดทาเนี่ย มันจะเป็นแบบไหน นี่ เห็นไหม โห อันนี้มันเป็นแค่ใบ test นะคะคุณผู้ชม นึกภาพว่าเป็นผิวของเราเองสิ ถ้าใครดูคลิปนี้นะ ให้เริ่มปกป้องตัวเองจากแสงสีฟ้าตั้งแต่วันนี้เลย ฝากไว้ด้วยสำหรับ Nivea Sun ค่ะ ซึ่งสามารถหาซื้อได้ง่ายมากเลยนะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นบูธวัตสันหรือว่าห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปเซเว่นก็แอบเห็นมีเหมือนกันนะ เขาจะมีแบบเป็นไซส์หลอดเล็กๆด้วย แต่แนะนำว่าถ้าเจอเนี่ยให้รีบซื้อตุนไว้เลย เพราะว่าบางทีของมันหมดไว แต่ว่าถ้าให้เอแคลร์เชียร์นะคะ ในใน สาม สูตรของ Nivea Sun Triple Protect เนี่ยชอบสูตรสีส้มมากที่สุด เพราะว่าเป็นสูตรสำหรับคนที่เป็นสิวโดยตรง แต่พูดมาขนาดนี้ไม่ได้แพงนะ ราคาเพียงแค่ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทเท่านั้น นี่ฝากไว้สำหรับสูตรสีส้ม อุ้ยพูดแล้วก็หิวนี่ แล้วแป้งนี่คือทานีเวียหรือเปล่าเนี่ย เนี่ยถ้าไม่ได้ทานีเวียจะเป็นผิวไหม้แดดอย่างนี้นะ อันตรายนะ ต้องทานีเวียนี่ทาแล้วนี่ทาแล้วจะเป็นอย่างนี้ <laughs> กินแม่งเลย